สวัสดีครับ พบกับ ช่องสวนตาผินและครอบครัวนะครับ วันนี้น้าวรรณ ขอมาอยู่ที่ ตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่นะครับ มาตัดหญ้าให้กับ แปลงซึ่งปลูกต้นไม้ไว้นะครับ เนื้อที่ปลูกก็45 ตารางวานะครับ ถึงได้ซื้อไว้มาปี2557นะครับ ช่วงต้นเดือนมกราคมนะครับ ได้นำ ไม้ป่ามาปลูกไว้นะครับ เนื้อที่ปลูกก็45 ตารางวานะครับ ปลูกก็4แถวนะครับ4แถว แถวละ10ต้นนะครับ ขนาดปลูกก็2 คูณ 2นะครับ นี่ก็ต้นไม้แดงนะครับ ต้นนี้มันจะล้มแล้วก็มี แตกแหน่ขึ้นนะครับ4ต้นนะครับ5ต้นต้นเดิม นะครับ ก็คือ มาดูความคืบหน้านะครับ ว่าต้นไม้ซึ่งปลูก ช่วงมกราคมปี57นะครับ ว่าแต่ละชนิด โตขนาดไหนครับ ซึ่งไม้ที่ปลูก ในที่แปลงนี้นะครับ ก็มีด้วยกัน ประมาณ9ชนิดนะครับ เป็นการปลูกแบบ ผสมผสานนะครับ ซึ่งในการปลูกครั้งแรกก็มีอยู่4ชนิดด้วยกันครับ คือไม้จำปาทอง ไม้แดง ไม้พะยอม แล้วก็ไม้ ทำเสานะครับหรือว่ากันเกลา แต่ว่า ปี57นะครับก็รอดอยู่ไม่กี่ต้นนะครับ ถึงต้นที่รอดนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็น ไม้แดงนะครับ ถึงได้ซื้อมาปลูกไว้นะครับ บางท่านอาจจะ แปลกใจ นะครับ หรือว่าอาจจะสงสัยนะครับว่าไม้แดงซึ่งเป็นไม้ที่อยู่แถวอีสานนะครับ ปลูกแถวภาคใต้ แถวจังหวัดสงขลานะครับว่าโตมานะครับ วันนี้ก็ได้มาดูตอนที่โตที่สุดนะครับ ของ น้าวรรณนะครับ นี่เอา ทรายวัดมาวัดเลยครับ ก็ โตนะครับ เส้นรอบวงก็ประมาณ58เส้นนะครับ นี่กาวๆนะประมาณ58น้าวรรณได้เอามาเคลียร์ไว้ครับ58เส้นนะครับ นี่หมดขึ้นนะครับ ซึ่งไม้แดงเมื่อโตนะครับที่ลำ โคนตอนนั้นครับจะมีการแตกนะครับ แตกเพื่อให้เติบโตนะครับ นอกจากไม้แดงเลยครับ ไม้ชนิดอื่นที่โต ใกล้เคียงกันนะครับ ก็มี ต้น ตะเคียนนะครับ ถึงต้นตะเคียนนะครับ ตอนนี้นะครับ น้าวรรณก็ได้วัด เส้นรอบวงนะครับ ก็ได้ 45 เซนนะครับ อีกต้นนะครับ ก็เป็นต้นประยอมครับ ก็ขนาดเส้นรอบวงก็52 เซนนะครับ ซึ่งไม้ ที่ปลูกนะครับก็ ตอนนี้ก็ อายุประมาณ8 ปีนะครับ ปลูกไว้นะครับ ถ้าดูภาพมุมสูงครับ ก็จะสูง ประมาณ 10 เมตรได้แล้วครับ เป็นต้นตะเคียนนะครับตะเคียนทอง ครับถึงว่ามีเนื้อที่ไม่มากครับบางท่านคิดว่า ไม่มีพื้นที่นะครับ ถ้าท่านใดมีดินที่ว่าซื้อจากการจัดสรร ปล่อยทิ้งไว้ว่างๆนะครับ กว่าจะขายได้หรือว่า กว่าจะไว้ลูกให้หลานสร้างบ้านนะครับ ก็ นำมาปลูก ต้นไม้นำมาปลูกไว้ได้นะครับ ต้นไม้โตทุกวันครับ ก็การดูแลก็ดูแลช่วง 2 ปีแรกนะครับ เหมือนแปลงนี้ อย่างที่บอกนะครับ นำไม้มาปลูกครั้งแรก4 ชนิด ต้นจำปาทองครับ ตายหมดแล้วครับ เพราะเป็นไม้ที่ไม่ทนแล้งนะครับ ตอน ทำเสาหรือกันเกลาก็รออยู่1ต้นนะครับ หลังจากนั้นก็นำไม้ มาซ่อมนะครับหลังจาก2 ปีที่ตายไปซึ่งไม้ที่ซ่อมนะครับ ก็มีไม้ประยุงนะครับ ไม้ประยุง ไม้ชิงชัน ไม้มอกกานีนะครับ ไม้มะขามป้อมครับ นับได้ตอนนี้ก็ประมาณ9 ชนิดนะครับ แต่ว่าจะมีไม้แดงเยอะที่สุดนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ ก็เป็นเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านที่สนใจ เกี่ยวกับการปลูกไม้ป่านะครับ ซึ่งท่านใด ที่สนใจ หรือจะโทรมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน หรือว่าแชร์ประสบการณ์ กับน้าวรรณนะครับ ก็สามารถ โทรมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือปรึกษาหรือ ได้นะครับ ที่หมายเลข โทรศัพท์ 081 097 6541 และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่เริ่มปลูกไม้ป่าครับ ครับสวัสดีครับผม
ติดตามกดไลค์และต้องกดแชร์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 
คุณได้แน่ๆ
คุณได้แน่ ต้นไม้ที่สวนตาผินผิน